สวัสดีครับผมนะ ตอนนี้ผมไม่ได้อยู่กับเมลอนเพกาวแต่ผมอยู่กับเกมที่ชื่อว่า ยับ ผมอยู่กับเกมที่ชื่อว่าซิ่งปงไอ้ดังดิ่งดงวะดิ่งเช่นเช่นแล้วมันตลตลกแต่บริตาบริต ไม่ใช่ อย่าพูดมากดีกว่านะ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวไป เออ เริ่มเลยดีกว่า มีกี่ด่านเนี่ย โอ้ มีทั้งหมด สามสิบด่าน นับด่านนี้ด้วยประมาณสามสิบเอ็ดด่านนะ น่าจะหลาย part อยู่ละเกมเนี้ยอืมโอเค เริ่มเลยดีกว่า ไหนเริ่มเลย นี่ก็เด็กดวงซวย คุณคือพระเจ้า คุณต้องช่วยเด็กดวงซวยให้พ้นจากภัยพิบัติให้ได้ วิธีเล่นก็กดลมสีเหลืองจากนั้นก็ลากไปที่เด็กดวงซวย แล้วก็ประมาณนี้นี่ อันนี้แล้วก็ อ่ะไป ฝนตกไงฝนตกมาแล้วฝนมาแล้วเอ้ยฝนมาแล้ว ตกมาเด้ตกมาเด้กระจอกตกมาเด้ว้ายตกมาเด้ว้าย อะไรฝนไม่เข้าตัวเราหรอกเว้ยโอ้กระจอก ว้าวมีสีลุงด้วยสีสวยสุดๆด่านที่สองกระดาษเช็ดดาก โอ้ ปวดขี้ปวดขี้ว่าผมกินถั่ว ขี้ไหลเปรี้ยเปรี้ยเลย ขี้ไหลเป็นปืน เอ็ม สิบหก เลยปรึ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 เลย เอ๊ะอะไรอะคุย คุยมาทำอะไรเป่าดิ อะไรเป่าใครฮะ เป่าหาผี เราคิดว่าคุยมันเป่าผีมานะเราไม่อยากให้เด็กดูซวยเจอผี เอ้ย อุ้ย กระดาษกระดาษข้อสอบมีไหม เป็นโคก เออกดจะโคกก็นี่ไงกดจะโคกไงน้ำชักโครกกระเด็นเข้าดากสาและเออเฮ้ยยังไงดีอะ กระดาษร้อยกระดาษร้อยคะแนนเหรอ แต่กระดาษร้อยคะแนนมันมันมันมี possible มากเลยนะ จะใช้จริงเหรอ เอ่ออา เพื่ออนาคตตัวคุณนะครับ กระดาษร้อยคะแนนมันไม่สำคัญแล้วมันเป็นอดีตเพราะฉะนั้นก็ เอาไปเช็ด กระดาษร้อยคะแนนไม่เป็นไรเดี๋ยวอนาคต เราก็ทำใหม่ก็ได้ กระดาษข้อสอบมันมีอีกเยอะอุ้ยเฮ้ย เด็กน้อยเบ้ยอะไรเรายักษ์เหรออะไรยักษ์ซักผ้าเหรออ่าทำไงเอามองอะไรมองอะไรอ่ะอะไร เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเด็กดวงซวยนั่นมันเด็กดวงซวยนะครับยักษ์อยากกินเออ อะไรอ้าว อ้าวขยะต้นไม้เหรอนี่ไง อ่าโอเคเก็บไว้หมดเลยกลับบ้านกลับบ้าน <laughs> รอดเลยเว้ย เฮ้ยอะไรมันหัวประตูอะ สบู่ ไหนลองเข้าไปดิ อ่ะเข้าไปไว้เออ ฝุ่นเต็มหน้า <laughs> โดนแกและเด็กดวงซวย <laughs> อะไรเฮ้ย เปิดได้มีลูกอมด้วย มาโอมาเนี่ยอ่าหยิบหยิบเลยเออ โดนแกคือรู้สึกเป็นไงบ้างล่ะ <laughs> เออจนกูโตเด็กดวงซวย นี่ไง อะไรอ๋ออ๋อเตะเตะเตะอ่ะเตะ เตะ เตะ โอ้จอกจริงเลยนี่เตะไปนู่นเลยเตะไปเออนี่นี่จบแล้วนี่นี่ไปไปไปนี่ไปว้าวชาเดล easy โอ้โหไอ้หนูลุงมาแล้วจ้า เฮ้ยลุงทำไมลุงถึงเป็นครึ่งคนครึ่งม้าล่ะครับไม่รู้ดอกไม้อืมเออเฮ้ย อะไร เฮ้ยไอ้แกมาขยับเข้ามาใกล้เว้ยเฮ้ย เอออู้ดอกไม้อ๋อได้พวงมาลัยแล้วเอาสตรอเบอรี่เอาสตรอเบอรี่เกี่ยวอะไรให้ให้เด็กกินเหรออ่ากินไปดิ กินพวงมาลัย <laughs> พวงมาลัยไหว้ครู <laughs> เออ อ่าอ๋อนี่นี่เอาไปไปสตรอเบอรี่อ่าแล้วไปต่อ อะไรอ่ะพวงไม้โอ้ย โอ้ เมียเองนี่วายลุงไปหาเมียเองนู่น ไปโอ้โหเมีย <laughs> หนวดเครายาวกว่าผัวอีกเออเลือกลุมลุมอ้าวอ้าวลุงลมเอาลมเฮ้ย โอ้โหลม ลมขาดอยากฝนเลยเลือกลมสีเหลืองดิมันดูแปลกๆโอ้โห <laughs> ร่มนี่ให้หมาใช้เถอะครับต้องเป็นร่มสีเขียวนี่ <laughs> ไปน่ะโอ้ perfect จริงๆเลยร่มสีเขียวเนี่ย <laughs> เย้สีลุงว้าวคืออะไรอ่ะเบอร์เกอร์เหรอเฮ้ยนึงหน้าตาคุ้นๆเนาะโอ้คิดออกแล้ว เอแคร์ไงล่ะ โอ้โหเป๊ะเลยหน้าตาอะไรเนี่ย มันก็หน้าตาเหมือนกันไม่ใช่เหรออืม น่า random อ่ะเออชิ้นเนี้ยไหนกินดิ อ่ะเลือกกินเลยอ่ะ เอ้ยป่วยเลยเออเออเออไอ้ป่วยเลยไอ้เด็กดวงสวยเออเออเอออ๋อ มันมียาป่วยนะยาป่วยใส่ในเอแคร์นะ อ่าอ๋อโอเค นี่ชิ้นนี้ไม่มีชิ้นนี้มียาเบื่อ <laughs> ชิ้นนี้มียาป่วย นี่วันหนึ่งเมื่อกี้ไอ้แว่นหัวเราะใส่เราใช่ไหมได้ นี่ กินเอแคร์ยาป่วยเข้าไป นี่เอ้ยคุณเคอเตอร์เด็กดวงสวย <laughs> ไอ้แว่นโดนยาป่วย อืมเอากล้วยไปดิเออเอาไปนกเอาไปไปไปเอางูไปด้วยเผื่อเผื่อมีประโยชน์มีไหมเออเราเอากล้วยวางเฮ้ยเอาวางได้เอาลิงโอ้มังกี้ดีโดฟิโอ้โหหนึ่งวีสามเลยเหรอเด็กดวงซวยไหนลองโยนดิอ่ะเอาดอกมาเอาเอาเอาไม่เดินอ่ะเอาไม่เดินไปดิเอาไม่เดินไปเก็บเล่นไงอ่าไหนปลาดิดิไปอ่ะเอาเออเอารับได้เออไหนปลาใส่ไอ้นี่นี่ไอ้นี่มันดูเนิร์ดดีไปอ่ะเอารับได้แล้วเดี๋ยวบอกไอ้เนิร์ดปลาใส่นี่ดินี่ไอ้นี่มันดูนักเลงดีอ่ะเอาอันนี้อันนี้มันอ่าเล่นเล่นวอลเลย์บอลกันสนุกสนานอันนี้ก็เออโอ้เก็บได้ไหนให้ดิอะอะไร what สัญลักษณ์อะไรโอ้อัญเชิญ
อันนี้ครับพี่
ได้เลยมาจัดไปเลยหนูได้ไง
โอ้โหได้ไปเลยพี่
ประมาณนี้เดี๋ยวเออปังเตะไปเตะไปอือบายบายโอ้เฮ้ยอย่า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 เดินไปนี่ขึ้นบันไดดีกว่าเออใครมาเคาะประตูเนี่ยฮะเคาะประตูดังสนั่นบ้านเลยเนี่ยเออ
เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเธอขอตัวบ้านดูหน่อยได้ไหมเพื่อนเฮ้ยใช่ใช่ใช่
ต้องเอาจุบาโจ้ภัยเพื่อนนะอันนี้จุบาจุเออว่าลุงลุงลุงเข้าไปได้ไงอ่ะวันหนึ่งเดี๋ยวเดินดิอุ้ยเอาดิเอานี่แทนไหมเพื่อนอ่านี่แทนอันนี้เพื่อนไหมอ่ะ
เฮ้ยกินได้เปล่าฮะอืม
เอ้ยรสชาตินี่ไงแกล้งเลยอันนี้ไงนี่เอาธงไปกินเพื่อนเอาธงไปกินกินไปทั้งเม็ดเลยเฮ้ยกินไม่ได้นี่แกล้งเลยไม่ไหวเพื่อนมันชอบบูลลี่เรานี่ลูกหมอนเอาไม่ได้เอาโอ้จุ๊บจุ๊บยักษ์มาดิเออเอถ้าแกแกล้งนะอย่าเอาจุ๊บจุ๊บยักษ์ตีหัวเลยเนี่ยเอออะไรอ๋อมันอยู่ใต้หมวกโอ้โหเฮ้ยแอบจุ๊บจุ๊บไปเอาไปอืมขอบคุณมากเลยเพื่อนเย้รอดแล้วไม่โดนเพื่อนบูลลี่แล้ว
โอเคนะทุกคนนะตอนนี้ผมก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับทุกคนนะครับว่ามันนานแล้วนะมันนานแล้วนะต่อ อี พี หน้าแล้วกันนะถ้าจะดูอันนี้อีกอะเออเด็กดวงซวยแหละก็ดู อี พี หน้าแล้วกันเนาะก็จบแค่นี้แล้วนะบ๊ายบาย
ลาก่อนนะครับทุกคนขอให้โชคดี